มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน คุมไม่อยู่คลัสเตอร์โอไมครอนขึ้นบ้านใหม่ล่าสุด ลามทั่วหมู่บ้านครับ จากกรณีวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายงานอัปเดตข่าวล่าสุด ภายหลังจากมีการยืนยันพบติดโอไมครอน จากคลัสเตอร์ขึ้นบ้านใหม่สกลนครแล้ว เจ็ดสิบห้า รายครับ จากทั้งหมู่บ้าน สามร้อย คน เสี่ยงติดโอไมครอนทั้งหมู่บ้าน จึงได้มีคำสั่งปิดบ้านโพนบก หมู่ หก ตำบลบ้านแป้น สิบสองถึงยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ห้ามเข้าออกชั่วคราวเป็นการด่วนครับ ล่าสุดนางจุลีลักษณ์เทพอาจ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เผยภายหลังพบคลัสเตอร์ใหม่ที่บ้านโพนบก ตำบลบ้านแป้น อำเภอโพนนาแก้ว จำนวน เจ็ดสิบห้า ราย โดยนายวิชาญ อิทธิมงคล นอภ.โพนนาแก้ว ได้รายงานสถานการณ์ว่า จากการสอบสวนโรคพบว่าแหล่งแพร่เชื้อเกิดจากงานขึ้นบ้านใหม่ของคนในหมู่บ้านครับ เมื่อวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งผู้ที่มาร่วมงานเป็นเครือญาติกัน ผู้นำเข้ามาได้เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร นำโควิดมาแพร่กระจายต่อคนในหมู่บ้าน โดยทางอำเภอโพนนาแก้ว ยืนยันว่าเป็นโอมิครอนครับ ขณะนี้ได้ประกาศแจ้งคำสั่งอำเภอโพนนาแก้วที่ เก้าทับสองห้าหกห้า ลงวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องปิดสถานที่และห้ามเข้าออกสถานที่ที่กำหนดเป็นการชั่วคราวครับ มีผลตั้งแต่เที่ยงคืนวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หากท่านใดสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดโควิด หรือผู้สัมผัสเสี่ยงสูงในพื้นที่ของหมู่บ้านดังกล่าว ขอให้ท่านเฝ้าระวังสังเกตอาการตนเอง ทีมแพทย์ พยาบาลและอสม ได้ตรวจ เอ ที เค แล้วพบผู้ติดโควิดมีจำนวน เจ็ดสิบห้า ราย และยังตรวจพบอยู่เรื่อยๆ คาดว่าจะมีคนในหมู่บ้านติด สามร้อย คนครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ